เฮ้ย ไอ้หนุ่มเนื้ออ่อน
หมาอย่ากัดไก่กูนะ
กูจะขอเตือนมึงเอาไว้
อะไรเล่า
ถ้าหากมากแม้นรักใครชอบใครเนี่ย ให้พูดจากับเขาดี
กูพูดดีแล้วไง ก็เขาต้องการจะเป็นเมียกับกู
ๆเดี๋ยว ตาย วันนี้ตายแน่ๆเดี๋ยวรอก่อนนะแม่หนู เฮ้ย มึงรีบพาพวกพ้องของมึงเนี่ยไสหัวกลับบ้านไปซะ
ไม่กลับไปไหนถึงนั้นแหละ
เก็บชีวิตของมึงเนี่ยเอาไว้เข้าดาวปีใหม่
เขาทำไมปีใหม่อ่ะเขาไม่รักกูแล้วอ่ะเขาเอาทำไม
สมน้ำหน้า
มึงอ่ะ
<laughs> พูดถูกใจเข้าไปเดี๋ยวกูจัดให้
กูบอกแล้วอย่าเปลี่ยนเยอะ
เปลี่ยนอะไร
รูปโปรไฟล์
<laughs> มึงนี่นะช่างพูดเอาล่ะ กูไม่อยากคุยกับมึงให้มากความ
ทำไม
ใส่หัวพาลูกน้องของมึงเนี่ยกลับบ้านไปซะ
เฮ้ยนี่มันถิ่นของพวกกูนี่ผู้หญิงคนนี้กูก็รู้จักดีเลย
เอ้า มึงรู้จักเขาได้ยังไง
ก็เคยได้กันมาก่อนไง
เฮ้ยนี่คุณจริงหรือเปล่า
ไม่จริงนะคะ
จริงสิจ๊ะ
ฉันเคยสอนนะรู้จักก็จริงอยู่แต่ฉันไม่เคยมีอะไรกับเขาเลย
นี่ในฝันไง
ฉันไม่ชอบของดำจ้ะ
<laughs> ฟังชัดหรือเปล่า
เฮ้ยเขาบอกไม่ชอบของดำของกูไม่อมชมพู
ไอ้นี่ พี่เอ็มบอกใช่ไหม
แสดงว่ากูอยู่ที่นี่ได้
ทำไม
กูไม่เข้าข่ายดำกูเข้าข่ายม่วง
ของกูเหมือนกัน
โอ้ยฮะ เขาขายม่วงเหมือนการันตีเนาะ
ของกูเข้าข่ายสีชมพู กูทาลิปสติกให้ทุกวัน
นี่ กลับบ้านลงไปซะ
ไม่กลับ
มึงจะกลับไม่กลับ
กูไม่กลับเลย
มึงจะกลับหรือไม่กลับ
กูไม่กลับ
เก่งจริงแล้วมึงวิ่งเข้ามา มึงวิ่งเข้ามากล้าลองนี้เดี๋ยวจะลองทาง จับกลายเป็นผีเห็นดีกัน โอ้ย แม่งเอ้ย เฮ้ย ยังอีก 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 เอ๊ะยังอีก
โอ้ยเตะกู อ้าว
โห
อีปูด ปูด
เพราะคนรูปหล่อ
นี่ไม่รู้
ทำไมเก่งจังเลยล่ะจ๊ะ